โอ้โห การแข่งขันถ้วยกอในปีนี้นะคะ วันนี้ประเดิมคู่แรกระหว่างซูพรีมทิพยชลบุรีอีเทคนะคะ แข่งกับขอนแก่นสตาร์วีซีเฮ้ย ทุกคนใครได้ดูบ้าง สนุกมากคือแอดบอกแล้วว่าถ้วยกอวันนี้สนุก แต่ถึงแม้ว่าคนในสนามจะไม่เต็มก็ตามนะ ก็อาจจะมารอคู่ไฮไลท์ของแต่ละวันนั่นก็คือคู่ทีมชาติชุดใหญ่อย่าง PEA ที่จะแข่งคู่ 6 โมงของทุกวัน วันนี้ต้องบอกว่าเซตแรกซูพรีมกับขอนแก่นนี่เฮ้ย เกมพลิก อันนี้คือคดีพลิกของจริง ขอนแก่นนำมาตลอดตั้งแต่ต้นเซตนะนำเลยนำห่างเลยนำแบบ 5 คะแนน 6 คะแนนนำซูพรีมมาตลอด และในช่วงแบบจะท้ายเซตเองนะ ก่อนคะแนนที่ 20อะซูพรีมตีตื้นขึ้นมาได้ แต่ก็ยังเป็นขอนแก่นที่นำอยู่นะนำอยู่แบบ 1 แต้ม 2 แต้ม คือขึ้นชื่อว่าขอนแก่นนำตลอดทั้งเซต สุดท้ายมาช่วงปลายเซตคะแนนดิวเฉย คะแนนดิวปุ๊บ เป็นไง เป็นไง คะแนนดิวปุ๊บ ซูพรีมทิพยะ เอาชนะขอนแก่นไปได้ในเซตแรก 27-25 เฮ้ย พลิกจริง ขอนแก่นเอาตรงเครียดเลยนะ ตัวเองอุตส่าห์เล่นนำมาโดยตลอดขึ้นนำตลอดจริง ๆ ทุกคนไม่คิดว่าซูพรีมจะมา ตีตื้นแล้วพลิกกลับมาชนะตัวเองได้ เอาตรงแฟนๆดูวันนี้ยังงงเลยว่า เอ้าซูพรีมชนะในเซตแรกได้ยังไง โอ้โห แค่คู่แรกก็มันแล้ว ผู้เล่นของแต่ละทีมนี่เน้นใช้ดาวรุ่งนะคะ อย่างซูพรีมนี่เราก็เห็นดาวรุ่งขึ้นมาอย่างน้องณัฐวรรณนี่โอ้โหสดสดใหม่ๆร้อนๆเลยนะ แล้วก็ยังมีรุ่นพี่ประกบอย่างวัชริยานวลแจ่มมีน้องหยกมามีมือเซตเก๋าๆอย่างวราพรนะคะ รวมไปถึงดาวรุ่งเน้นใช้ดาวรุ่งเป็นหลักนะซูพรีมแล้วก็คนที่คิดถึงอย่างใบเตยนะที่มากุบแก้วก็ลงจริงจังเป็นตัวหลักในวันนี้เลย ส่วนฝั่งขอนแก่นนี่ก็จะเป็นการเห็น ทีมใหม่ของแก้วกัลยากมุลทลานะคะ อย่างขอนแก่นสตาร์วีซีนะ ก็ถือว่า โอ้ทำได้ดีนะ แต่ว่าเสื้อขอนแก่นอาจจะเป็นเสื้อมีแขนหน่อย นักกีฬาอาจจะตีไม่ค่อยถนัดนะคะ ถือว่าสนุกตั้งแต่เซตแรกเลยทุกคน เซต2ไปดู เซต2ก็เหมือนจะเป็นขอนแก่นนะคะ ที่ทำคะแนนนำซูพรีมตั้งแต่ต้นเซตแต่ซูพรีมก็สายปาดเอ้ยวันนี้ซูพรีมสายปาดจริง ปาดขึ้นมาตีตื้นแล้วก็นำซูพรีมนำไปจนถึงท้ายเซตเลยนะ คือโอ้โห ถือว่าดาวรุ่งของซูพรีมเอาเรื่องอยู่นะ แต่หน้าบล็อกของขอนแก่นก็ที่สุดเหมือนกันนะ สุดท้ายขอนแก่นก็ขึ้นมาประมาณแบบตีตื้นพยายามไล่ตามขึ้นมานะคะ จนคะแนนช่องว่างเนี่ยมันเหลือ 1 ซูพรีม 20 ขอนแก่น 19 อูเซตนี้ก็มาเชื่อดเฉือนกันในท้ายเซตอีกแล้วอะอุ้ยมันเป็นคู่ที่สนุกอยู่นะ มันเป็นแบบสายปาดอะไรกันอย่างนี้เลยอะสุดท้ายก็เป็นดาวรุ่งซูพรีมค่ะ ที่เอาชนะขอนแก่นไปได้ในเซตที่ 2 ด้วยสกอร์ 25-21 นักปาดของแท้วันนี้ซูพรีมอะเป็นอะไรสุดยอดเลยนะคะ ต้องบอกว่าขอนแก่นอาจจะวางตัวเองวางตำแหน่งไม่ดีแบบไม่ปึกอะพอถึงคราวที่มันควรจะได้ขอนแก่นอาจจะแบบหลุดไปพอหลุดไปปุ๊บมันเอากลับมายากแล้ว เพราะว่าซูพรีมเขาก็เลือดนักสู้ไฟแรงอะนะโอ้โห สุดยอดนะคะสุพรีมวันนี้ไปดูในเซตที่ 3 ต่อเลย ในเซตที่ 3 เหมือนขอนแก่นหลุดไปเองเลยนะคะ หลุดไปแบบชะงักเลยสุพรีมทิพยะไปถึงกลางเซตแล้วอะไปถึงแบบ 15 คะแนน ขอนแก่นยังอยู่ที่ 9 คะแนน ซึ่งไม่เคยเป็นแบบนี้ในเซตแรกและเซตที่ 2 นะคะ เห็นไหมคะทุกคน สถานการณ์ตรงหน้ามันสามารถเกิดขึ้นได้ตลอดไม่รู้มันจะเกิดอะไรขึ้น มันอาจจะชะงักได้อะไรได้หมดเลยนะ แต่ด้วยช่องว่างคะแนนมันห่างมากตั้งแต่ต้นเซตนะคะ ในเซตที่ 3 เนี้ยทำให้ซูพรีมทิพยาชลบุรีอีเทคเนี่ยไปถึงท้ายเซตก่อนในเซตนี้ไปถึงคะแนนที่ 20 ขอนแก่นก็พยายามไล่มานะคะ แต่ว่าช่องว่างก็อยู่ประมาณ 5-6 คะแนนเลยอะสุดท้ายค่ะซูพรีมก็เอาชนะขอนแก่นในเซตที่ 3 ด้วยสกอร์ 25-17 โอ้โหวันนี้วัยรุ่นซูพรีมต้องพูดเลยนะวัยรุ่นหน้าใสวัยรุ่นหน้าใสซูพรีมทำผลงานได้ดีนะคะ ดาวรุ่งทำผลงานได้ดี เห็นดาวรุ่งเยอะขึ้นก็รู้สึกว่า ดีใจขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแคปหมูก็ลงเป็นตัวหลักเลย น้องณัฐวรรณก็มาเป็นดาวรุ่งได้ลงบ้างก็ยังดี ส่วนหยกก็ลงเต็มที่ใบเตยนะที่มากุบแก้วก็ลงเต็มที่นะคะ เนยกนกพรแสงทองก็สลับกับพี่วราพรโอ้ถือว่าโอเคเลย ดาวรุ่งสุพรีมในวันนี้ถือว่าโชว์ฟอร์มเลือดใหม่ไฟแรงได้ค่อนข้างดีเลยนะคะ ก็นั่นแหละค่ะทุกคนเป็นนัดแรกประเดิมสนามถ้วยกอศรีสะเกษได้สนุกจริงๆซูพรีมเจอกับขอนแก่นสตาร์วีซีนะคะซูพรีมเป็นฝ่ายเอาชนะขอนแก่นไป 3-0 เซตนักปาดตัวยงเลยค่ะวันนี้ใครได้ดูบ้างดูถ่ายทอดสดได้แบบสบายๆเลยนะคะทาง YouTube ของสมาคม TVA นะคู่ไฮไลท์ของวันนี้ในรอบ 6 โมงเย็นก็จะเป็นคู่ของ PEA ศรีสะเกษนะคะนำโดยทัพสาวไทยชุดหลักครบเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นตำนานบวกกับรุ่นปัจจุบันครบเลยทุกคนอ่ะใครได้ดูขอนแก่นกับสุพีมเป็นอย่างไรบ้างดาวรุ่งสุพีมเก่งไหมเล่าสู่กันฟังหน่อยค่ะถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์นะกด subscribe กดกระดิ่งค่ะและคอมเมนต์นะคะเป็นกำลังใจให้ทัพสาวไทยทุกๆคนเลยในการแข่งขันวันนี้ถ้วยกอศรีสะเกษนะคะโดยเฉพาะสาวไทยตัวหลักนั้นนี้ถือว่าเป็นนักอุ่นเครื่องก่อนไปลุยกันในรายการใหญ่ซีวีลีกค่ะ